การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนบ้านห้วยใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง มิติที่หนึ่ง ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนมีการจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เช่น ที่นั่งในห้องเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร จุดยืนรับส่งสิ่งของหรืออาหาร พร้อมติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่างอย่างชัดเจน มีมาตรการให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอและใช้งานได้สะดวก มีมาตรการคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียนครูบุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา มีมาตรการให้ลดการทำกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก หรือพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของโรค มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนร่วม ห้องปฏิบัติการ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี อุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน และพื้นผิวสัมผัสร่วม เช่น ราวบันได ลูกบิดมือจับประตู โต๊ะ เก้าอี้ ทุกวัน มีมาตรการส่งเสริมให้กินอาหารปรุงสุกใหม่ร้อน กินอาหารด้วยการใช้ช้อนส่วนตัวทุกครั้ง งดการกินอาหารร่วมกัน และจัดให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลและหลักโภชนาการ มีการจัดระบบให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ลงทะเบียนตามที่รัฐกำหนดด้วยแอป หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน มีการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา ได้แก่ การระบายอากาศภายในอาคารเรียน คุณภาพน้ำ บริโภค อุปโภค การทำความสะอาด และการจัดการขยะเป็นไปตามมาตรฐานและหลักการที่ถูกต้อง มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากร รู้จักหมั่นสังเกตอาการเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้า เช่น ไอ ไข้ มีน้ำมูก เจ็บคอ คอแห้ง อ่อนเพลีย หายใจลำบาก หายใจเร็ว แน่นหน้าอก เสียการดมกลิ่น ลิ้นไม่รับรส ตาแดง มีผื่น ท้องเสีย และประเมินความเสี่ยงของตนเองเป็นประจำ ผ่านไทยเซฟไทย ที เอส ที หรือแบบประเมินคัดกรองความเสี่ยงอื่นตามที่กำหนด มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี อายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ครู บุคลากร และผู้ปกครอง เข้าถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตามแนวทางที่รัฐกำหนด มีห้องพยาบาล หรือมีพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับสังเกตอาการผู้มีอาการเสี่ยง หรือจัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน School Isolation ตามบริบทอย่างเหมาะสม มิติที่สอง การเรียนรู้ มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรค และการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สอดคล้องกับช่วงวัยของผู้เรียน มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดให้ความรู้การปฏิบัติตนเพื่อสุขอนามัย ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อโรคโควิดขั้นสูงสุด Universal Prevention ตลอดจนแนะนำนักเรียนครูและบุคลากร สามารถสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ มิติที่สาม การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มีการสนับสนุนอุปกรณ์ของใช้สุขอนามัยส่วนบุคคล ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับนักเรียนด้อยโอกาสหรือกลุ่มเปราะบาง มิติที่สี่ สวัสดิภาพและการคุ้มครอง มีแผนเผชิญเหตุ แนวปฏิบัติรองรับกรณีมีผู้ติดเชื้อในสถานศึกษาหรือในชุมชน และมีการซักซ้อม มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการติดเชื้อ และการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เพื่อลดการรังเกียจ และการตีตราทางสังคม ต่อผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง มิติที่ห้า นโยบาย มีนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษร เน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้ม และมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในสถานศึกษา ให้นักเรียนครู บุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชนรับทราบ และถือปฏิบัติอย่างทั่วถึง มีนโยบายการควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปกับสถานศึกษา อย่างปลอดภัยเช่น รถรับส่งนักเรียน รถส่วนบุคคล รถโดยสารประจำทาง รถยนต์สาธารณะ มิติที่หก การบริหารการเงิน มีการจัดสรรงบประมาณหรือแสวงหางบประมาณจากภายนอก สำหรับการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา